กุลบุตรท่านนี้ก็ดีใจมาก เชื้อเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าไปสู่เรือน แล้วก็น้อมถวายภัตตาหารมีรสเลิศ ยังพระบรมศาสดาให้บริโภค อิ่มหนำสำราญด้วยข้าว และน้ำอันประเสริฐ ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นผ่านไป การถวายภัตตาหารในครั้งนั้น ได้ประทับอยู่ในใจของกุลบุตรนั้น มาตลอดเวลา โดยอานุภาพเป็นการถวายภัตตาหาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส อย่างไม่มีประมาณนั้น หลังจากที่จากโลกนี้ไป ก็ทำให้ท่านไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารอย่างยาวนาน เวียนวนอยู่ในเทวโลก กับมนุษยโลก หลายภพ หลายชาติทีเดียว จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาล ในยุคของเรานี้ ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ในยุคนั้น พระสัทธรรมกำลังรุ่งเรือง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งพระสาวก ไปประกาศพระศาสนา ยังแว่นแคว้นต่างๆทั่วชมพูทวีป แม้แต่พระองค์เอง ก็เสด็จจาริกไปตามเมืองต่างๆเพื่อประกาศ พระสัทธรรมเช่นกัน มนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฟังธรรม ก็ได้บรรลุธรรมตามกำลังบุญของตนเป็นจำนวนมาก กุลบุตรผู้มีบุญนี้เนี่ย ก็มีโอกาสได้ฟังธรรม และเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง กอบกับบุญเก่าส่งหนุนนำให้ได้คิดว่าการใช้ชีวิตฆราวาสนั้น เป็นชีวิตที่คับแคบ ไม่เป็นอิสระจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีโอกาสดี ที่ได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา ไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสดีๆให้ผ่านไป ควรที่เรา จะหาโอกาสปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ท่านจึงตัดสินใจออกบวช เรียนกรรมฐานแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม บุญในตัวที่ได้สั่งสมมาดี ได้ส่งผล ให้ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้ อย่างสะดวกสบาย สามารถเจริญวิปัสสนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในเวลาไม่นานเลย ด้วยอานุภาพบุญเก่าที่ได้สร้าง มหาทานบารมีนั้น จึงทำให้ท่านปรากฏนามว่า อันนะสัง สาวกเถระ คือผู้สมปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่ตนทำไว้ในกาลก่อน ต่อมาภายหลัง ท่านได้ระลึกถึงบุพกรรมของตน ก็ได้เห็นภาพแห่งการสร้างบารมี ที่ผ่านมา จึงเกิดโสมนัส เมื่อจะประกาศบุพจริตาปทาน คือเรื่องราวการสร้างบารมี ที่ตนเองได้สั่งสมไว้ในกาลก่อน จึงเปล่งอุทานว่า เราบรรลุพระอรหันต์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญคือ การถวายภัตตาหารในกาลนั้น อานุภาพบุญนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ได้ตามส่งผลให้เรา หลายภพหลายชาติ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ผู้ใคร่ในบุญทั้งหลาย พึงทำบุญ อย่าได้ประมาทในการสร้างบุญ คือการถวายภัตตาหารเลย นี่ก็คือเรื่องราวการสร้างบารมี ของพระอรหันตเถระ ผู้ทรงคุณวิเศษ ที่ท่านได้ยืนยันในการสร้างบารมีว่า ใครทำบุญไว้ดีแล้ว ผลบุญที่บังเกิดขึ้น จะบันดาลให้สำเร็จสมปรารถนาในชีวิต ได้บรรลุจุดหมายปลายทาง คือมรรคผลนิพพานอย่างแน่นอน และบุญจะคอยค้ำจุนให้เรา ได้พบเจอ แต่สิ่งที่ดีงามตลอดชีวิต ดังนั้น ลูกๆทุกคน ไม่ควรที่จะมองข้ามมหากุศล คือการถวายภัตตาหาร แด่ผู้ประพฤติธรรมนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหม ทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต